บ่มีคนอยู่ครับทั้งรถน่ะ
รถไหลไหลมาแต่ร้านค้า
หน้าหน้าเฮียหลังนี่ครับต้นไม้
อืม
บ่มันอันอันตัวนี้มันที่ล็อกก็คือผมพวงมาลัย
ล็อกตรงอย่างเดียวครับ
ขับหนาวรถเก๋งขับหนาว
ครับหนามันสิล็อกตรง
เบรกมือเบรกบ่อยู่รถไหลมา ร้อยเมตรประมาณนั้น
พยานตะลุกคุณเหรอครับมัน เป็นคันอื่น
หารถไถมาลาก
เอ็นนี่
รถไถบ่รถไถนั่นมาเลยไฟรถไถบ่
ไฟรถไถเหรอครับนั่น แต่ว่ารถแกอ้อยว่านมีพ่วง
บ่แต่ว่าเขาต้องเสนอได้เอาเอาดึงดึงถอยอย่างเดียวอย่าไปบอกเอานาเอานาในความแท้ เอานาเนี่ย
กำลังรถไถมาลากขึ้น ไหลมาประมาณร้อยเมตรนะ ยืนถ้าโบกรถให้อยู่ครับเลยบ่ได้เข้าไปใกล้ กำลังมีรถมาทางหลัง อ่ะลากแล้วครับ เข้าไปท้ายไกลไว้เลยครับเตรียมโบกรถด้านหลังให้อยู่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว จอดเอารถขึ้นซอยเขาเจ้า รถเจ้าของผัดแบตเบิดพูดจอดเปิดไฟพาหมากแมบๆอยู่ข้างหลัง <laughs> มาเอาสายชาร์จเฮียนยาน้องหงนะครับนี่ รถพ่อแบตเบิด แค่แน่แต่มีสายพ่วงบ่แม่นสายชาร์จสายพ่วงแบตครับไปกลับไปพ่วงรถให้พ่อกันบัดนี้ จอดมีไฟแมบๆอยู่ด้านหลังครับ ไป ใช่ละ ไปพ่วงรถให้พ่อจะเข้ากัน ต่อแล้วแล้วสตาร์ทกันมัน หาจะเข้า ฮะ หาจะเข้ากัน จอดซอยก็เจอแบตจะเข้าคนเดียว <laughs> ลูกค้าไลฟ์ครับประจันของทักมาบอก เนี่ย บอกกันว่าพ่วงแบตรถกัน ลองสตาร์ทลงกัน ถึกอยู่ถึกอยู่ เอา มันเบิดคักตินี่ เข้าบ่บุ เบิดคักติสตาร์ทเที่ยหนึงแล้วบ่ติด ลองสตาร์ทลงใหม่กัน อ่ะติดแล้ว เบิดคักอีหลีเลย เปิดไฟไว้ก่อน แบตเบิดคักโพด <laughs> ว่าอยู่บ่เข้า เดี๋ยวถอดถอดยักไม้กัน เอาได้ได้นี่หลุด ลงไหม
ได้ครับได้ได้
เสร็จเรียบร้อย เอาไปร้านก่อนลูกค้าอยู่ร้านหลายแห้งครับ ดีตัวมีสายพ่วง ของยาน้องหง ไปตลาดก่อนมันนี่ จอดซอยเขาจะคอนได้ซอยตัวเองเลย มาหอดร้านแล้วครับ ลูกค้าเต็มร้านเลย พอกับหอกับมาหอด ปิดร้านแล้วครับ ลูกค้าเข้าหลายเลยบ่ได้อัดวิดีโออยู่ร้านต่อเนื่องเนาะ ไปเดี๋ยวขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าพี่นาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ กินข้าวแลงกันตอนนี้ สามทุ่มสี่สี่ทุ่มพอดีครับ <laughs> กินข้าวแลงครับปิดร้านละ มืดจักหน่อยนะครับ เก็บรถก่อนบัดนี้